लम्बोदरन्तं मम हृदयनिवासं श्रीगणेशं नमामि। वक्रतुण्ड महा नित्यं चञ्चलं कर्म युग्म अभयं वरदहस्तं वासुकी यज्ञजो सर्वदा। யாருக்கு அடுத்த மனைவி இருக்காங்களா? சர்வகல்யாள லம்போதரந்தம் மம ஹிருதய நிவாசம் ஸ்ரீகணேசம் நமாமி. வக்ரதுண்ட மகாந்தி மகேஸ்வரி தீபாங்குரூராம் தேவி சர்வசக்தி அபயப்பிரதா பாசாங்குஷதராம் சக்தி.
ใจนะครับ เอ็ม แอน เอ็น นะครับมัสสันนะครับนะครับขอบคุณไปด้วยนะครับนี่คือผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณมากนะครับ ไม่มีผู้สนับสนุนก็เดินตามโอลิเวอร์นะครับ ห้าพัน นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
To attend this beautiful celebration in Danok. In Danok has taken place for the last two years. For giving permission to hold this Deepavali celebration. Governor Chitwat Vilichuan Ponchai. I will to thank Mangata Club owner, my brother Mister Saran, S P Steven and brothers D K. Enjoy the beautiful.
รองนายกเทศมนตรีนะครับท่านกำนันท่านดาโตะนะอินเดียมาอยู่กันเยอะนะครับแล้วก็ถือว่าก็เป็นเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของคนสะเดาไป
ครับผม
ปีหน้าปีหน้าถ้างบเยอะนี่ผ้าห่มทั้งตัวเลยนะฮะ
เอาตามงบประมาณนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียนะครับชายแดนนะครับ ต้องมีความสัมพันธ์แบบนี้ครับ ท่าน
นี่ร้องเพลงแล้วเนี่ย
เชิญท่าน
ที่เอาการเฉลิมฉลองของ ชาวอินเดียเนี่ยมา